โอ้
เขาบอกยั้งขาซ้ายไม่อยู่ต้องแก้ยังไง
ยั้งขาซ้ายไม่อยู่เลยนะฟืบ
แปลว่าอะไรการขาซ้ายไม่อยู่คือย้วยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันรายละเอียดขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
เพิ่มคุณชุมพลครับ คุณชุมพลเพิ่ม เพิ่มรายละเอียดมาอีกนิดนึงได้ไหมครับยั้งขาซ้ายไม่อยู่
รายละเอียดนิดนึง
หมายความว่ายังไงมันคือไหนทำย้วยดิทำท่าย้วยให้เขาดูดิมันคืออย่างนี้ป่ะครับหลุดหลุดไปโอ้โหนี่ก็เกินไป
โอ้ยมันต้องสมจริงนิดนึง
หรือว่าเท้าซ้ายหลุดแบบอ่ะ
นะเออแบบ
แบบเอ่อเท้าซ้ายปัดเงี้ยมันคือ
เออ มันมีสองอย่างใช่คือถ้ากรณีกรณีที่สองก่อนนี้สองเห็นเยอะเพราะว่าพอเราดูดูเขาเรียกอะไรดูโปรดูโปรในทีวีมุมนี้นะ ฟื้นเขาก็จะประมาณใช่ไหม ความกว้างประมาณหัวไหล่นะครับปลายเท้าซ้ายเปิดเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพประมาณประมาณนี้ นะครับแต่ปัญหามันเกิดตรงที่ ถ้าเรามีความยืดหยุ่นของข้อเท้าที่ดีแล้วกันนะ ข้อเท้าที่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็ปึ๊บหมุนได้หมุนไปเท่าไหร่ก็ได้
อือฮึ
นะครับ สำหรับคนที่ไม่ดีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นผมผมเอาแบบสมมติยืนอย่างนี้หน่อยนะให้แบบเห็นไปได้มันจะได้เนี่ยมันมันนี่ผมติดแล้วนะถ้าเกิดผมเอาเอาปลายเท้ามาอย่างเงี้ยมันจะติดพอติดปุ๊บมันยืนไม่อยู่มันก็ต้องหาวิธีหาวิธีไปก็คือยันไม่อยู่
เท้าก็จะบิด
ก็จะบิดนะครับนั้นมันมันเป็นไปได้นะครับที่อาจจะเรื่องของความยืดหยุ่นของข้อเท้า
อ่าโอเค
ถ้ามัน
option ที่หนึ่งความยืดหยุ่นของข้อเท้าซ้ายไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอใช่
มันก็เลยโดนจำกัด
ใช่พอมาปุ๊บมันติดไง
มันก็เลย
มันก็ต้องมันก็ต้องหาทางไปอ่ะมันเหวี่ยงมาแล้วอ่ะ
สะบัดออก โอเค
ก็ต้องหาทางไป
ข้อสอง
อันนี้ ข้อสองเดี๋ยวถ้าเป็นกรณีนี้ วิธีแก้ไขมีสองวิธี
อืม
หนึ่งคือเพิ่มความยืดหยุ่นสองคือเปิดเท้าซ้ายให้มันเยอะๆไปเลย
อืม
มันติดอยู่เนี่ย
สำสำหรับบางคนปัญหาส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเปิดเท้าซ้ายไม่พอ
ใช่
ตั้งเท้าค่อนข้างตรง
ใช่เห็นในทีวี
ซึ่งไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่
อืม
ถ้าคุณตั้งเท้าตรง ยังไงยังไงมันก็จะติดค่อนข้างเร็ว
อ่า
เพราะว่าน้อยคนมากที่จะตั้งเท้าตรงแล้วยังบิดตัวไปจนสุดขนาดนั้นได้ ข้อเท้าคุณจะต้องมีความยืดหยุ่นเยอะมากคุณต้องเป็นอดีตนักตะกร้อ
ใช่ใช่ เคยเคยลองไหมเคยลองนี้ไหม
ฮะ
อยากรู้เหมือนกัน
ล็อกงั้นเลยเหรอเออตีดิตีเลยเข่าพัง
เอาเอาเดี๋ยวนะเอาฉากเอาฉากปุ๊บ
ฮะ
ที่พอได้นะ
โหนี่คุณยืดหยุ่นกว่าผมแน่ผมทำไม่ได้แน่นอนอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะยิ่งผมเพิ่งเอ็นซ้ายฉีกมามันๆเนี่ยถ้าผมทำท่านี้ผมอาจจะเจ็บก็ได้
อืมโหแต่ถ้า แต่แต่ถ้างี้นี่หมุนได้รอบสามร้อยหกสิบเลย <laughs> ก็คือพูดง่ายๆวิธีแก้เออวิธีแบบถ้าแบบ
สรุปคือข้อ
quick fix เลยอ่ะ
โอเค
เปิดปั้งเอาไว้เปิดให้มากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วดูซิว่ามันมันก็ทำให้เราหมุนตัวได้คล่องขึ้นข้อเท้ามันก็จะไม่ติดพอไม่ติดปุ๊บมันก็โอกาสที่จะแบบยันอยู่มันก็สูงขึ้น
มีข้อเสียอะไรบ้างในการที่เปิดปลายเท้าออกมามากเกินไป
บางคนจะงงเรื่องเลงนิดนึงเป็นไปได้นะครับที่แบบบางทียืนเงี้ยปุ๊บพอเปิดเฮ้ยมันมันดู alignment แล้วมันอาจจะดูงงๆก็เป็นไปได้สองคือการเปิดเยอะบางทีสำหรับคนที่
อืม
มันอาจจะมีปัญหาตรงช่วงจังหวะจังหวะ backswing เหมือนกัน
สะโพกล็อก
สะโพกมันจะอาจจะล็อกมัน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 ก็ตรงกันข้ามกันอ่ะพออยู่ตรงนี้ใช่ไหมฝั่งฝั่งเนี้ยมันก็จะมันจะคล่องแต่พอฝั่งเนี้ยมันอาจจะติด
อืม อืม
อืม